สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงพามารู้จักกับ Welpano Expert Scar Care Gel Plus นะคะ ตัวนี้เขาเป็นนวัตกรรมใหม่แบรนด์แรกในไทยที่มีสารสกัดจาก Apobac แล้วก็ Seboclear นะคะ ที่ช่วยฆ่าเชื้อสิวเดิม ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ควบคุมความมัน ป้องกันการเกิดสิวซ้ำในบริเวณเดิม แล้วก็ทำให้รอยต่างๆ ดูจางลง ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวเนี่ยจะลดลงอย่างรวดเร็ว หรือว่าไอ้รอยต่างๆที่เกิดจากอาการแพ้นะคะ ก็จางลงได้ ช่วยให้หลุมสิวแล้วก็แผลเนี่ยเรียบเนียนเหมือนผิวใหม่ ช่วยให้ผิวยืดหยุ่น ลดการลอกเป็นขุย ลดรอยดำรอยแดง ใช้ได้ทั้งบริเวณผิวหน้าหรือว่าตามจุดต่างๆ ก็ได้เป็นอย่างดีตัวเนี้ยเขาไม่มีสีไม่มีน้ำหอม ปราศจากส่วนผสมของน้ำมัน ปราศจากสารกันเสียไม่อุดตันรูขุมขน ปลอดภัยกับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรด้วยนะใช้ได้นะ วิธีการใช้นะคะอย่างที่เห็นนะคะ หญิงใช้ต่อเนื่องเกือบ 2 สัปดาห์เลยแหละทาบริเวณผิวหน้านะคะ เช้าเย็น ก็หญิงจะเน้นบริเวณที่เป็นรอยแดงรอยดำเยอะๆหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็ทาทั่วใบหน้า แล้วเขาบอกว่าลดพวกรอยต่างๆ ไม่ให้ผิวลอก หญิงก็เน้นทาใต้ตาไปด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทาเฉพาะบริเวณรอยดำรอยแดง ตามใบหน้าหรือตามจุดต่างๆ ในร่างกาย เขาแนะนำว่าให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะ เมื่อหญิงใช้อย่างต่อเนื่องผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ รอยแดงดูจางลงแหละ รอยแดงอันไหนที่เป็นแบบรอยน้อยๆนี่คือแทบจะบอกว่าหายไปเลย แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าผิวขาวใสขึ้นด้วยชอบมากเลยค่ะ